ลองท้องด้วย กะเพราไข่ดาวกันก่อนนะครับ นี่นะครับ ไก่ย่างเนื้อฉ่ำๆ เห็นคนต่อคิวเยอะครับ เรามาลองดีกว่า
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี เอ้ย กาญจนบุรีนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาตะลุยกิน งานสะพานข้ามแม่น้ำแควกันนะครับ เดี๋ยวเราไปที่งานกันเลยดีกว่าครับ ไปเลย
และตอนนี้ ผมก็ได้ถึง งานสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา เดินไปดูข้างในกันดีกว่านะครับว่า จะ มีอะไรแปลกๆน่าทานบ้าง ผมจะมาหาของแปลกๆทานนะครับ และตอนนี้ผมก็ถึง งานสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วนะครับ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่า จะมีของขายเยอะไหม แล้วก็ งานสะพานเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับ และเดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปดู บรรยากาศข้างในกันนะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูกันเลย และตอนนี้เราก็ แวะตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับ ยังไม่ได้เข้าในงานเลย ลองท้องด้วย กะเพราไข่ดาวกันก่อนนะครับ อืม อร่อยมาก ร้านนี้ถือว่าอร่อยนะครับ ราคาก็ไม่แพง เท่าไหร่วะ อ๋อ กะเพรา35นะครับ ไข่ดาวเพิ่มฟองละ10 บาท ก็ถือว่าไม่แพงกับงานแบบเนี้ย ราคาเรทราคาปกตินะครับ ก็ เดี๋ยวกินเสร็จก็จะเข้าไปในงานแล้วนะครับ เดี๋ยวรอไปดูในงานกันเลยดีกว่าครับ ผมขอตัวกินก่อน นี่เราก็ได้เข้ามาในงานแล้วนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโซน น่าจะเป็นโซนของกินนะครับ ของกินเยอะมากครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดนะครับนี่ที่ขาดไม่ได้เลย เกาลัดครับ นี่นะครับ คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ขายไงฮะ
50จ้า
อันไหนอร่อยกว่ากันฮะ
อันนี้เป็นหอยทะเลนี่หอยน้ำจืดไม่ชอบแบบไหนอ่ะ
อ๋อ
ชิมได้
ชิมได้ 50เหมือนกันนะฮะ อ๋อ
เอาหอยน้ำจืดก่อน
เห็นไหม เอาอันนี้ก็ได้ เอา50ครับ กินเลย กินเลย นี่นะครับ หอยยั่วๆจ้า หอยนึบๆนะครับน้ำจิ้มแซ่บ อร่อยครับอีกตัวอีกตัวอีกตัว อันนี้จะเป็นหอยนานึ่งนะครับ หอยนายั่วๆจ้า
เอาโกโก้หรือชาไทย
ชาไทย อันนี้ร้านต่อไปที่เราจะ
เก็บได้
ซื้อกินนะครับก็จะเป็นอะไรวะ ฮิโรโร่ ไม่รู้อ่านถูกเปล่านะครับแต่จะเป็นร้านบิงซูนะครับ เราจะกินชาไทยกันนะครับ ก็จะราคา59 บาท ตอนนี้คนค่อนข้างคิวเยอะนะครับ ชาไทย
เพิ่มหน่อยไหม
เอาท็อปปิ้งอะไรบ้าง
อย่างละ10 บาทใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ
อ๋อ
เอาท็อปปิ้งเลยไหม
เรา ไม่ต้องอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาเนาะ
เอาแค่ชาไทยเราจะกินหลายอย่างไง
ก็ได้ปะ
ได้เยอะมากครับ นี่ คุ้มครับ
ดูกันได้นะครับผมด้านนี้เลยนะครับผมหวานๆเย็นๆนะครับผมไม่สั่งก่อนได้นะครับผม
59 บาท เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่านะฮะ โอ้
ดูกันได้นะครับผมด้านนี้เลยนะครับผมวันเย็นๆนะครับผม
ไม่สั่งก่อนได้นะครับผมด้านนี้เลยนะครับผม
อร่อยครับ ชาไทยเข้มข้นมากครับ
หวานๆเย็นๆนะครับผม
รสชาติหวานกำลังดีนะครับ
ด้านนี้เลยนะครับผมหวานๆเย็นๆนะฮะ
กินยังไงให้หมดเนี่ย เอาเนื้อหนังสองไม้ ราดไปเลย 40ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ ไก่ย่างเนื้อฉ่ำๆ เห็นคนต่อคิวเยอะครับเรามาลองกันดีกว่า ไก่จะออกหวานๆนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มแซ่บๆรสชาติดีครับไก่นุ่มอร่อยครับ คนเยอะเหมือนกันนะครับวันธรรมดา เราก็เดินกินไม่หยุดนะครับ เรามากินหมึก อันนี้กันต่อนะครับ ที่งานองค์พระยังกิน ไม่ค่อยรู้รสต้องมาซ้ำงานสะพานนะครับ นี่ เรามาชิมปลาหมึกกันนะครับ หมึกมันกรึบๆดีครับ เนื้อจริงๆ หัวมันก็เหมือนมีไข่นะฮะ มันเละๆอ่ะ ไม่รู้อะไรน่าจะเป็นไข่นะ ลองกินหน่อยที จิ้มแซ่บอีกแล้ว
เป็นเบาะหนัง
เอาไซส์เนี้ยฮะ
แล้วก็เสริมฟองน้ำหนานั่งสบายทั้งคนนั่งทั้งคนซ้อนเป็นเบาะหนังทั้งหมดค่ะ
ปั่นนะครับ เอาใส่วิปครีมด้วยนะฮะ
จริงๆนะแต่ว่าอย่าปล่อยให้แบตหมดบ่อยๆนะคะกับจักรยานไฟฟ้าของเรามีรับประกันสินค้าเหมือนกัน7วันมีปัญหาเราเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยทันทีค่ะมาต่อกันที่ฟรีฟอร์มเฟอร์นิเจอร์เติมเต็มบ้านของคุณได้สวยโดนใจด้วยเฟอร์นิเจอร์จากฟรีฟอร์มเฟอร์นิเจอร์คุณภาพเฟอร์นิเจอร์พรีเมียมของเรากันบ้างค่ะวันนี้คุณสามารถผ่อนฟรีฟอร์มเฟอร์นิเจอร์ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวเช่นเดียวกันค่ะบัตรประชาชนใบเดียวไม่เช็คแบ็คลิสต์ไม่เช็คเครดิตบูโรไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนผ่อนสินค้าได้ใน
นี่เดี๋ยวเราลองชิมกันดูนะครับ นี่ร้านชาไทยตรงกงเลยนะ อร่อย อร่อยเลยอะ บ้านกำลังนัวๆเลยนะ จิ้งหรีดสดๆจากฟาร์มนะครับ ขอลองหน่อยเถิด เอา20อะครับ เอาเนี่ยจิ้งหรีด เดี๋ยวเรามาชิมนะครับ โหแมงดาเฮ้ย อะไรวะจิ้งหรีดตัวเบลอเลยฮะ น่าจะมีไข่ นี่ครับตัวอ้วนเลยข้างในน่าจะมีไข่นะเดี๋ยวเราลองชิมดู มีไข่จริงๆด้วยฮะ มันมากครับ อันนี้อะไรวะ อันนี้อะไรนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ เรากินกันเลยนะฮะไม่ต้องน้ำจิ้มไม่ต้องนะฮะ มันเหมือนเนี่ย เหมือนหอยกระทะแต่เป็นปลาหมึก แล้วตอนนี้ผมก็กำลังเดินกลับรถกันแล้วนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ไปดูแสงสีเสียงที่ ตรงสะพานนะครับเนื่องจาก ตากล้องผมป่วยกระทันหันนะฮะเกิดอาการ ปวดหัวนะฮะก็เลยต้อง กลับแล้วนะครับ ก็ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ นี่ได้ของมาเยอะเลย งั้นผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าผมจะไปที่ไหนก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วถ้าใครอยากติชมอะไรก็ คอมเมนต์บอกผมไว้ได้นะฮะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย